เริ่มสงสัยการรู้ลมหายใจ การรู้อิริยาบถและการรู้อารมณ์ว่าเราควรรู้อะไรกันแน่ ก็การรู้อารมณ์ คงหมายถึงอารมณ์สุขทุกข์นะครับ คำถามต่อมาก็คือว่าสมมุติว่าเราเอาการหายใจเป็นเครื่องอยู่ เผลอไปก็รู้ว่าเผลอนะแล้วกลับมารู้ลมต่อ แต่ถ้าระหว่างเดินเรารู้เท้ากระทบพื้นไม่ต้องดูลมหายใจใช่ไหมคะ คืออย่างนี้นะการรู้อะไรให้ได้จริงๆเนี่ยมันต้องเริ่มต้นจากรู้ให้ได้อย่างเดียวอะไรที่กำลังปรากฏเด่นอยู่ที่สุดเอาอันนั้นก่อนอย่าไปเอาอันที่ไม่ปรากฏเด่นบางคนเนี่ยนะไปล็อกไว้ว่าจะต้องรู้ลมหายใจเท่านั้นนะหรือบางคนก็ต้องรู้เฉพาะจิตเท่านั้นอันนี้เป็นการ เหมือนกับไปตีกรอบ การเจริญสตินะว่าความหมายของการเจริญสติหมายถึงการยึดเอาสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะเป็นหลักในการรู้แล้วก็เป็นเสาหลักเป็น ตัวตายนะ เป็นเงื่อนตายเลยว่าจะต้อง ตายตัวอยู่เท่านั้นนะมันไม่ใช่การเจริญสตินะการเจริญสติในความหมายของพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้อย่างชัดเจนในสติปัฏฐาน4นะครับว่า นอกจากรู้อย่างหนึ่งแล้วยังมีอย่างอื่นอีกให้รู้ต่อไปนะครับอย่างพอท่านสอนอานาปานปัปพะเสร็จเรียบร้อยท่านก็บอกว่ายังมีอย่างอื่นอีกที่จะต้องรู้ที่จะต้องพึงระลึกนะครับนั่นก็คืออิริยาบถ พอนอกจากอิริยาบถเนี่ยพอดูเสร็จแล้วเนี่ยนะท่านก็ยังตรัสว่าต้องมีอย่างอื่นอีกนะอย่างเช่นอิริยาบถแยกย่อยนะครับที่เราจะหันซ้ายหันขวาเหลือบตาหรือว่าจะพลิกมือจะหมุนตัวกลับหรือว่าแม้กระทั่งถอนเท้ากลับหลังอะไรแบบนี้นะ ท่านบอกว่า ควรรู้ให้หมดเลยนะแล้วลองพิจารณาดูว่าเราควรรู้อะไรนะก็คงไม่ใช่รู้พร้อมกันทั้งหมดแน่ๆไม่ใช่ว่าเอาลมหายใจด้วยเอาอิริยาบถด้วยอิริยาบถแยกย่อยก็เอาอีกนะไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่ตั้งใจให้ได้แบบนั้นในช่วงเริ่มต้นช่วงเริ่มต้นถ้ายังไม่มีสติก็ต้องเอาสติให้ได้หลักให้ได้ที่ตั้งก่อนอะไรกำลังปรากฏเด่นอันนั้นแหละเหมาะที่สุดที่จะเป็นหลักตั้งของสตินะครับ เมื่อสติมันมีความแก่กล้าเมื่อจิตมีความใหญ่มีความคมคายนะ สิ่งต่างๆที่ปรากฏในขอบเขตกายใจเนี่ยจะเห็นเหมือนกับไอ้นี่เดี๋ยวมันหมุนเวียนนะกำลังมีลักษณะปรากฏเด่นอยู่ที่ลมหายใจตรงนี้นะเดี๋ยวพอเจอใครนะพูดอะไรไม่ดีใส่นี่ทุกทางใจมันปรากฏเด่นกว่าอย่างอื่นนะ ถ้าทุกทางใจกำลังปรากฏเด่นแต่เรากลับไปดึงลมหายใจกลับมาใช้ในการเจริญสติแทนนี่เรียกว่าเป็นการเบียดบังนะเอาสิ่งหนึ่งที่ไม่เด่นมาเบียดบังสิ่งที่กำลังปรากฏเด่นหลักวิธีการเจริญสติที่ถูกต้องที่พระพุทธเจ้าประทานทางไว้นะครับก็คือนะอะไรกำลังปรากฏเด่นก็ให้ดูอันนั้นแหละนะถ้าหากว่า ทุกทางใจเด่นแล้วเราดูทุกทางใจมันก็จะปรากฏเป็นของไม่เที่ยงให้เราเห็นนะทุกทางใจตอนแรกเกิดมากแล้วพอดูไปนะมันก็เกิดน้อยลงแต่ทีนี้ถ้าหากว่าเราเป็นผู้มีการเจริญสตินะโดยอาศัยลมหายใจเป็นหลักเป็นศูนย์กลางอยู่เรื่อยๆนะเป็นหลักเกาะเป็นที่ยึดเหนี่ยวอยู่เรื่อยๆเนี่ยมันจะมีความเคยชินขึ้นมาอย่างหนึ่งเวลาที่เกิดความทุกข์ทางใจขึ้นมาเนี่ยนะอย่างน้อยมีหลักสังเกตว่าลมหายใจนี้นะที่กำลังหายใจอยู่เนี่ยมันมีความทุกข์มากแค่ไหนอีกลมหายใจต่อมามันมีความทุกข์น้อยลงหรือว่ามากขึ้นนี่อันนี้พระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้นะเวลาที่เราเจริญสติโดยอาศัยลมหายใจไม่ใช่ว่านะไปจ้องลมหายใจเอาทื่อๆอย่างเดียวแต่เราสังเกตไปด้วยว่าแต่ละลมหายใจเนี่ยมีภาวะทางใจหรือมีปฏิกิริยาทางใจอย่างไรนะหายใจเข้ารู้ว่ากำลังมีปิติอยู่หายใจออกรู้ว่ากำลังมีปิติอยู่นะอย่างนี้เป็นตัวอย่างในการฝึกอานาปานสติเมื่อสามารถที่จะเจริญสติในแบบของ การใช้ลมหายใจเป็นหลักตั้งได้แล้วเนี่ยเราจะสามารถดูได้ทุกอารมณ์ ไม่ว่ากำลังดีหรือกำลังร้ายไม่ว่ากำลังแย่หรือว่ากำลังมีความเจริญนะไม่ว่ากำลังจะเป็นกุศลมีความสว่างหรือว่ามีความเป็นอกุศลกำลังมืดทึบเนี่ยดูได้หมดเลยนะพระพุทธเจ้าให้มนสิการหรือมีการใส่ใจลมหายใจไว้เป็นหลักตั้งทั้งนี้ทั้งนั้นนะจะต้องมีศิลปะนะไม่ใช่ว่าเราไปพยายามที่จะดึงลมหายใจมาปรากฏให้เด่นแทนอารมณ์ที่กำลังปรากฏเด่นณขณะนั้นอย่างเช่นฝึกไปแรกๆคนจะมีความรู้สึกว่าเพื่อที่จะดูลมหายเพื่อที่จะดูทุกขเวทนาทางใจนะเกิดความรู้สึกว่าอึดอัดเกิดความรู้สึกว่ามีความกระวนกระวายเมื่อได้ยินเสียงด่านะอย่างนี้คนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะลังเล ว่าเราจะดูอย่างไรนะแต่ถ้าหากว่าฝึกดูลมหายใจมาอย่างคล่องแคล่วชำนาญแล้วเนี่ยก็จะไม่ถามตัวเองนะว่าจะดูอย่างไรดีแต่มันจะเกิดอัตโนมัติขึ้นมาว่าณลมหายใจนี้หายใจเข้าอยู่เกิดความอึดอัดหายใจออกอยู่ยังอึดอัดแต่พอถอนลมหายใจออกไปหมด ความรู้สึกเนี่ยมันอึดอัดน้อยลงนะนี่ก็เห็นแล้วไม่ต้องไปถามคนอื่นเลยว่า อย่างนี้เนี่ยเห็นถูกหรือเห็นผิดมันบางลงแน่ๆมันเบาลงแน่ๆมันรู้สึกอยู่แน่ๆว่าณลมหายใจหนึ่งมีความอึดอัดระดับหนึ่งนะอีกลมหายใจต่อมามันอึดอัดน้อยลงหรือถ้าหากว่ามันมากขึ้นก็ยอมรับไปตามจริงไม่ต้องไปคาดคั้นอะไรกับมันไม่ต้องไปคาดหวังอะไรกับมันทั้งสิ้นว่าจะเห็นอย่างไรว่าจะเป็นอย่างไรรู้แต่แนวทางนะว่าถ้าลมหายใจเข้ารู้ว่าลมหายใจเข้าลมหายใจออกรู้ว่าลมหายใจออกเวลาโกรธก็รู้ว่าโกรธนะแล้วไอ้ลักษณะความโกรธนั่นน่ะมันหายไปตอนไหนก็อาศัยลมหายใจนั่นแหละเป็นตัวสังเกตนะครับนี่ตรงนี้นะถ้าหากว่าไม่ลองทำดูไม่ได้ลองฝึกจนกระทั่งเกิดการมีศิลปะในการสังเกตนะก็จะไม่เข้าใจแต่ถ้าหากว่าทดลองดูตามแนวทางที่พระพุทธเจ้าท่านประทานแนวทางไว้นะโดยเราเริ่มตั้งแต่อานาปานปัปพะเป็นต้นไปเนี่ยก็จะเกิดความรู้สึกว่า เราเดินมาถูกทางอันนี้น้องหันก็ถามคำถามไอ้ตรงช่วงท้ายนะบอกว่านะถ้าระหว่างเดินเรารู้เท้ากระทบพื้นไม่ต้องดูลมหายใจใช่ไหมนะก็คือรู้กระเท้ากระทบพื้นไปก่อนไม่ต้องดูลมหายใจเพราะเท้ากระทบพื้นกำลังเด่นกว่าลมหายใจแต่ถ้าหากว่าน้องหันลองสังเกตไปเรื่อยๆว่าเท้ากระทบกระทบกระทบไปเนี่ยนะ ถึงจุดหนึ่งเนี่ยเรามีสติเกิดขึ้นจริงๆมันจะรู้เลยว่า ขณะกระทบเนี่ยกำลังหายใจเข้าหรือหายใจออกมันรู้ของมันเองเพราะว่าสติไม่ถูกแย่งไปไหนแล้วนะครับมันไม่มีความฟุ้งซ่านมันไม่มีอาการที่วอกแวกไปทางไหนสติเต็มๆดวงเนี่ยนะสติเต็มๆจิตนะสติเต็มๆใจเนี่ยมันจะมี อำนาจมีขอบข่ายมีความกว้างขวางมากพอที่จะรู้ไปพร้อมกันโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนะครับ ไอ้ที่บอกว่าเราจะต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างนั้นตามแต่ว่าอันไหนเด่นกว่ากันนะถูกต้องแล้ว